สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และทุกคนอยู่ในช่องดูยังอ่ะ
ดูยังอ่ะ
กลับมาแล้วจ้า วันนี้มีเพลงแบบกุ๊กกิ๊กน่ารัก
อุ๊ยเพลงอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันจะน่ารักเหมือนปกหรือเปล่า
เออ
สำหรับเพลง Knock Knock นะจ๊ะ
Knock Knock
นั่นคือของน้องณนนท์
NANON แล้วก็โจลิน 4EVE
ใช่ 4EVE
เฮ้ย
produce โดย Your Boy TJ right here
อื ม เปล่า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  อย่างเงี้ยเลยเปล่า
พาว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 
เออ
อ่ะ นั่นแหละก็คือเห็นว่าณนนท์เนี่ยออกเพลงใหม่
อืม
เราก็ไม่เคยได้ทำเลยแอคของเขาเลยนะ
ใช่ มันจะน่ารักกุกกิ๊กอย่างที่เขาว่ากันไหม
ใช่ แล้วก็มา X กับโจลินอีก ซึ่ง 4EVE แล้วก็รู้ว่าคุณภาพคับแก้วคับจอ
อืม สุดๆอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับกับ
อ่ะ Knock Knock แบบล็อกล็อกหรือเปล่า ไม่ใช่
งวี
อ๋อเรียนเหรอ
อืมน้องเดียน
อ๋อ เรียนจบปะ
อุ้ยจะหมายรัก มันเคาะอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
มีคำถามที่ฉันเก็บไว้ด้วยสายตา
อืม
ถ้าเธอไม่รู้บอกให้เธอรู้เลยดีกว่า เธอมีใครในใจบ้างไหมที่แล้วมาบอกให้ฉันรู้ถ้าฉันไม่รู้มันก็ยังคา
โอ้
ฉันรู้ว่าเธอก็คงไม่ค่อยจะแน่ใจ แต่ตัวฉันจะมีใครแล้วเปล่าลังใจใจอยากให้เธอพิสูจน์
ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันเข้าไปดู
Best friend เหรอ
ฉันจะได้รู้ว่าข้างในใจเธอนั้นมันจะมีฉันบ้างไหม
จบ
ถ้าเธออยากจะลองก็แค่เข้ามาทำอะไรได้ก็แค่มองตา
โอ้โห
ให้ฉันได้รู้ทีได้ไหมว่าข้างในนั้นมีใครอยู่
สวยเวอร์
Knock knock who is there?
อืม
เอาเรื่องอยู่นะ
อืมไม่ยืนอะไรอยู่หน้าตู้กู
จบ
ก็แค่อยากจะพิสูจน์มันเหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่คอยมาดึงดูดร่างกายมันอ่อนแรงแม้ว่าหมดคำพูด Whenever you are around everything's so good that's so good แค่มีเธออยู่ใกล้ๆถ้าเธอไม่ว่าอะไรช่วยเปิดประตูให้หน่อยได้ไหม It's gonna be alright I'm not that kind of guy ถ้าเธอไม่มีใคร Give me a try
ฉันรู้ว่าเธอก็คงไม่ค่อยจะแน่ใจ แต่ตัวฉันจะมีใครแล้วเปล่าลังใจใจอยากให้เธอ
เฮ้ย อุ้ยโดนล้อเลยเหรอ
ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันเข้าไปดู ฉันจะได้รู้ว่าข้างในใจเธอนั้นมันจะมีฉัน ไหม
ถ้าเธออยากจะลองก็แค่เข้ามาทำอะไรได้ก็แค่มองตา
ให้ฉันได้รู้ทีได้ไหมว่าข้างในนั้นมีใครอยู่ Knock knock who is there?
จบเขามาอ่านเหรอ
Imagine Imagination เอา
อ๋อ
ฉันยังไม่พร้อมที่จะไปส่งงานแต่มันก็คิดเรื่องเธออยู่
เฮ้ย
sometimes จริงๆก็รออยู่มา play the game play the game play the game
ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันเข้าไปดู ฉันจะได้รู้ว่าข้างในใจเธอนั้นมันจะมีฉันบ้างไหม
เปิดหน้ามาเข้าล็อก จบ
ถ้าเธออยากจะ
Be my boyfriend forever
ลองก็แค่เข้ามาทำอะไรได้ก็แค่มองตา
ให้ฉันได้รู้ทีได้ไหมว่าข้างในนั้นมีใครอยู่ Knock knock who is there?
โจรินเรียลิตี้ความจริงอ่ะ
เรียลิตี้
ฟึ่ง ฟึ่ง ฟึ่
อื
ง
มนอนลงไปเลย
ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันเข้าไปดู ฉันจะได้รู้ว่าข้างในใจเธอนั้นมันจะมีฉันบ้างไหม
ถ้าเธออยากจะลองก็แค่เข้ามาทำอะไรได้ก็แค่
โจรินโคตร
น่า
มอง
เท่
รักอ่ะ
ตา
อะ
เออ
ให้ฉันได้รู้ทีได้ไหมว่าข้างในนั้นมีใครอยู่ Knock knock who is there?
ดี
Knock knock who is there
ดีมากแล้วเป็นลายเซ็นของ URBOYTJ จริงๆ
ใช่ไหม
จริง
ทั้งกลิ่นทั้งอายทั้ง
อืมแรปท่อนแรปท่อนอะไรคือใช่เลย
เออ
อืม
ถูกต้องเพลงน่ารักอ่ะ
ทำออกมาได้ดีเพลงน่ารักเพลงน่ารักฟังเพลินๆ
ใช่แล้ว MV น่ารักด้วย
MV น่ารัก อุ้ย
อุ้ย knock knock มีใคร
อุ้ย
อยู่
น็อกจริงเมื่อกี้ก๊อก
<laughs> ก็เลย อ่ะก็ยินดีด้วยนะกับน้อง NANON แล้วก็น้องโจลินนะคะที่มีเพลงใหม่นะคะมาให้เราอุ้ยหวังว่าจะได้เจอทั้งคู่ในอะไรนะ T-Pop Stage
T-pop Stage
หรืองานอีเวนต์ต่างๆ
นะสเต็ปดีด้วยนะท่าเต้นน่ารักมาก
เออ โอ้ แต่ยากอ่ะ
แบบ โทษเท่ อืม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 ไม่เหมาะค่ะอย่างนี้สามชาค่ะ นะคะอ่ะ
เท่านั้นเออ
ก็ตอนนี้ก็5วันแล้วนะที่เขาปล่อยออนออกมาเนี่ย
อืม
1.2 ล้านวิว
Congrats congrats
นะ
อืม
จับยัง
ก็หวังว่านะคะตอนนี้เพลงไทยกำลังมาเพลงน่ารักน่ารักเพลง
อืม อืมแล้ว MV ก็มีคุณภาพมากเลยเห็นไหม
ใช่
เออ
ก็ขอให้แบบว่ามีแบบน้องมีอีเวนต์ออกด้วยกันเยอะๆเพลงจะได้ mass mass นะเออ
อืม อืม
จ้
ครับผมก็อย่าลืมไปติดตามได้นะฮะกับ Knock Knock ณนนท์ X Jorin 4EVE นั่นเองนะ ได้ทาง RISERMUSIC YouTube Channel นะฮะ แล้วก็มาดูย้อนหลังไม่ย้อนหลังอะไรไม่ดูหรอก
ไม่ยอม
ก็ฝากติดตามนะครับ ช่องดูยังอ่ะเรื่อยๆเลยนะ มีอีกหลายบทเพลงนะ ที่เราจะทำ reaction นะครับ
จริงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เรียกร้องมา เราเหลืออะไรเราเหลือแอสลาสเราจำได้เราเหลือแอสลาสแต่ว่ารอแป๊บหนึ่ง <laughs> เราไม่ได้ลืมแต่รอแป๊บหนึ่งในช่วงเวลาที่เหมาะสม
เย่
โอเควันนี้ก็ฝากทุกคนคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้น้องณนนท์และน้องเจอรินด้วยนะคะ
ครับสวัสดีไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊าย knock knock
น้ำใจฉันนั่ง
นั้นมีใครอยู่ Knock knock who is there?